สวัสดีครับ ผมหนุ่มนะครับ Energy DD นะครับ วันนี้จะมาตอบหลายคำถามนะครับ อย่างเช่นเรื่อง การตั้งค่า password ต่างๆนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยเปลี่ยน Router แล้วมันมีปัญหาเรื่องการเข้าแอปไม่ได้ จะทำยังไง เดี๋ยววันนี้มาตอบคำถามครับ การเปลี่ยน Router นะครับ ลูกค้าหลายๆรายเนี่ยใช้วิธีโดยการคือ อยากได้โปรโมชั่นใหม่อะไรใหม่เปลี่ยน Router อินเทอร์เน็ตที่บ้าน ทีนี้มันมีปัญหาเรื่อง ตัว Wi-Fi ของหัวเว่ยเนี่ยมันถูกลิงก์ไว้กับค่า IP เก่า User เดิม Password เดิม ประเด็นคือถ้าพอเปลี่ยนปุ๊บโดยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเปลี่ยน Username Password ด้วย ทีนี้มันมีปัญหาว่าแอปของหัวเว่ยมันเข้าไม่ได้แล้วทำไง เราอยากแนะนำให้ลูกค้า เบื้องต้นเนี่ยเปลี่ยนได้เปลี่ยนทั้งหมดเลย แต่ยังคงใช้ Password เดิม Username เดิมก่อนนะครับ แล้วมันจะมีตัว Security อีกตัวหนึ่งที่มันจะถูกล็อกเอาไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยให้ตั้งค่ากลับมาเป็นใช้ค่าเดิมก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวอย่างให้นะครับว่า ควรจะตั้งเป็นค่าเดิมแบบไหน ทีนี้ถ้ามันเปลี่ยนเป็นค่าเดิมได้ทั้งหมดนะครับ โดยที่คุณเปลี่ยน Router ใหม่ทุกอย่างอะไรใหม่แล้วเนี่ยตัวแอปก็จะกลับมาใช้ได้ปกติ กล้องวงจรปิดทุกอย่างอะไรของลูกค้าเองก็ไม่ต้องไปจูนใหม่ไปอะไรกันใหม่ แต่ถ้าลูกค้าเปลี่ยนตัว Router ใหม่เปลี่ยน username ใหม่ password ใหม่เลย ระบบมันจะหาไม่เจอเลย เพราะว่ามันคนละเส้นทางกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนได้แต่ว่า ยังคงรักษา password เดิมได้ไหม username เดิมได้ไหมนะครับ เนื่องจาก มันสะดวกต่อการ service ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยลูกค้าเข้าแอปไม่ได้ ปัญหาตามมาก็คือเราเองจะต้องเข้าไปเซตระบบให้ ซึ่งเราไม่ได้ปฏิเสธ แต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลา 2-3 วันในการเพื่อที่จะส่งฝ่ายเทคนิคเข้าไปจูนระบบให้นะครับ มันอาจจะช้าลูกค้าอาจจะเอ้ยวันนี้จะดูอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ได้ เดี๋ยวมันจะทะเลาะกันเปล่าๆเลยเบื้องต้นจะแจ้งลูกค้าโดยการแก้ปัญหาเบื้องต้นตามนี้ไปก่อนครับ ผู้ให้บริการเดิมนะครับเขา จะตั้งค่า IP ไว้ที่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ อาจจะต้องลูกค้าเองอาจจะต้องเข้าไปดู หรือถ้าเข้าดูไม่ได้จริงผู้ให้บริการใหม่นะครับเขาจะเป็นคนตั้งค่าให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเราก็บอกกับผู้ให้บริการใหม่ไปเลยว่า เราขอเป็นชื่อ username เดิม password เดิมไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าสุดท้ายมันไม่ได้จริงๆ ก็ติดต่อกับทาง Energy DD ก็ได้ครับ เราก็ยินดีเข้าไปแก้ไขดูแลให้ แต่เบื้องต้นนะเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยแจ้งกับทางนู้นไปก่อน เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การตั้งค่าตอนใหม่เดี๋ยวนี้มันจะเป็น 5G ไปหมดแล้ว ทีนี้อุปกรณ์พวกกล้องวงจรปิดหรือว่า Wi-Fi รุ่นนี้พวกนี้เนี่ยมันยังใช้ 4G อยู่ เพราะฉะนั้นพอเป็น 5G ปุ๊บมันก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะต้องระวังเรื่อง 2 ตัวนี้ ทั้งหมดนี้เป็น วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ยังไงถ้าติดขัดหรือสงสัยอะไรเนี่ยทักเข้ามาสอบถามนะครับ ทางฝ่ายเทคนิคเราจะให้บริการหรือตอบคำถามอยู่นะครับ ได้ทุกช่องทางนะครับ ทาง Line แอดบริษัทหรือว่า Facebook YouTube ช่องทางไหนก็ได้นะครับ inbox เข้ามาก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไล่ตอบให้ขอบคุณครับ